สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่ 22 คูณ 9 สูง 22 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 เป็นเส้นขนาด 6 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีน้ำเงิน 24 เส้น สีขาว 9 เส้น ความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 2 เป็นเส้นขนาด 6 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีน้ำเงิน 12 เส้น สีขาว 3 เส้น ความยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 3 เป็นเส้นขนาด 6 มิลลิเมตร สีขาวจำนวน 30 เส้น ความยาวอยู่ที่ 85 เซนติเมตรค่ะ สายยางสำหรับทำสายกระเป๋าขนาด 8 คูณ 9 มิลลิเมตร ความยาวของสายยาง 50 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด 8 มิลลิเมตร ขาหมุดยาว 10 มิลลิเมตร จำนวน 8 คู่ค่ะ เหล็กเจาะรูขนาด 3 มิลลิเมตร เหล็กครอบตอกหมุดเบอร์ 8 เขียงรองเจาะรู ค้อน หัวแร้งบัดกรี กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำ อันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 มาวางเรียงกันไว้แบบนี้นะคะ โดยวางสีขาว 1 เส้นสลับกับเส้นสีน้ำเงิน 3 เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 2 มาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ใช้สูตรลาย 2 ค่ะ เส้นที่ 1 ให้ข้าม 1 หลังจากนั้นก็ยก 2 ข้าม 2 ค่ะ การวางเส้นของเส้นชุดที่ 2 นี้ ก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงิน 3 เส้นสลับกับเส้นสีขาว 1 เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสานก้นกระเป๋านะคะ เส้นที่ 2 ให้ยก 2 ข้าม 2 ค่ะ เส้นที่ 3 ให้ยก 1 หลังจากนั้นก็ข้าม 2 ยก 2 ค่ะ เส้นที่ 4 ให้ข้าม 2 ยก 2 ค่ะ เส้นชุดที่ 2 ที่เหลือก็ให้ใช้4สูตร4เส้นนี้ สานสลับกันไปเรื่อยๆจนครบหมดทุกเส้นเลยนะคะ เมื่อสานเส้นชุดที่ 2 ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสานขึ้นรูปกระเป๋ากันนะคะ โดยใช้เส้นพลาสติกชุดที่ 3 ค่ะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นนะคะ จุดที่เราจะเริ่มสานเส้นชุดที่ 3 นี้นะคะ จะเป็นเส้นที่ 17 นับจากซ้ายมือมาค่ะ เส้นที่ 1 เราก็จะข้าม 1 ยก 1 นะคะ เมื่อสานเส้นชุดที่3ครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ ด้านนี้นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 22 เซนติเมตรนะคะ เมื่อสานเส้นจนชิดกันแล้วก็ให้พับล็อกเส้นไว้นะคะ เวลาเราสานเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ จากนั้นก็ให้นำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะ ต่อไปเราจะไปสานด้านข้างกันนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ1เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ สานด้านนี้ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามค่ะ เราจะดึงเส้นแนวนอนก่อนนะคะ ก็คือเส้นสีขาวค่ะ ดึงเพื่อให้เส้นแนวตั้งชิดกันก่อนนะคะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ ดึงเส้นแนวนอนเสร็จแล้ว ต่อไปก็ให้ดึงเส้นแนวตั้งนะคะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมวัดความสูงให้ได้เท่ากันกับด้านที่แล้วนะคะ ด้านที่แล้วเราทำไว้ 22 เซนติเมตร ด้านนี้ก็วัดให้ได้ 22 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เมื่อได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้ว ต่อไปก็ให้พับเก็บเส้นที่อยู่หลังเส้นสีขาวเส้นบนสุด ให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยนะคะ ทำครบหมดทุกเส้นแล้ว ต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะ จากนั้นก็ให้ทำด้านถัดไปนะคะ วิธีการทำก็ให้ทำในลักษณะเดียวกันกับด้านที่แล้วเลยค่ะ วิธีการสานก็ให้สานโดยยกข้ามทีละ1เส้นเหมือนกันเลยนะคะ สานด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามค่ะ ดึงเส้นให้ชิดกันนะคะ ส่วนเส้นแนวตั้งก็ให้ดึงจัดเส้นให้ได้ความสูง 22 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เมื่อดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมบีบก้นกระเป๋ากันด้วยค่ะ สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ ให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ เมื่อทำครบหมดทุกเส้นแล้ว ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามค่ะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นนะคะ ดึงเส้นให้กระชับ ให้เส้นชิดกันนะคะ ดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกค่ะ เพื่อความแข็งแรงของตัวกระเป๋านะคะ เส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากกันค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันนะคะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 6 มิลลิเมตรสีขาว ความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตรมาจำนวน 2 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมานะคะ สอดไปจนรอบปากกระเป๋าเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 นะคะ ให้วางประกบเส้นด้านบนสุดไว้ค่ะ แล้วก็ให้พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาให้ครบหมดทุกเส้นเลยนะคะ พับเก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้ว ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันนะคะ ให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามาจำนวน 7 เส้นค่ะ ให้วัดจากขอบด้านบนลงมา 0.5 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแร้งบัดกรีในการเจาะรูค่ะ เพื่อป้องกันการแตกของเส้นนะคะ สำหรับสายกระเป๋า จุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ 2 เซนติเมตรนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ สายกระเป๋าเราจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะ ให้วางไปตรงจุดที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ใช้ค้อนตอกเลยค่ะ นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ 160 เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้บนตัวกระเป๋าค่ะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบน แล้วก็ใช้เหล็กครอบตอกหมุดนะคะ จากนั้นก็ให้นำค้อนมาตอกให้แน่นเลยค่ะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ